จากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ มาทำคลิปตอบคอมเมนต์นะครับ มีคอมเมนต์ในทางช่อง YouTube นะครับว่าพี่สอนวิธีถอดเข็มแทงชนวนโซโลกิ Blank Gun โซโลกิ เก้าหนึ่งสี่ หน่อยนะครับ วันนี้พอได้มีโอกาสก็เลยมาจัดให้ดูนะครับ Blank Gun โซโลกิก็ เป็น Blank Gun อีกรุ่นหนึ่งที่ ที่ยิงได้มัน <laughs> ยิงได้มันมากๆนะครับหมายถึงว่ามันมีโหมด full auto เนาะบางอารมณ์เราอยากยิง full auto อย่างนี้ ก็จะ ย่อยกระสุนได้รวดเร็วเหลือเกินนะครับเผลอแป๊บเดียวกระสุนหมดเป็นกล่องอย่างนี้นะฮะ อ่ะมา วิธีถอดถอดยังไงผมดู อันดับแรกผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ไม่ใช่ช่างซ่อมโดยตรง ผมก็พอจะมีความรู้ เรื่องปืนอยู่บ้างนะครับไม่มากนะครับ แต่ก็พอพอรู้อยู่บ้างก็มันดูแล้วก็ไม่น่าจะยากนะครับมัน กลไก blank gun หลายๆอย่างก็ทำแบบ คล้ายกับปืนจริงนะครับ วิธีถอดเข็มก็น่าจะเหมือนกับปืนจริงผมลอง พิจารณาดูแล้วไม่ยากนะครับอันดับแรกให้เพื่อนๆปลดแมกกาซีนออกก่อนนะครับ หยิบจับ ถือปืนนี่ต้องเช็คนะครับนี่ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเทียมอาวุธหรือปืนจริงนะครับคือเราฝึกให้ชินไว้ก็ดีนะครับวิธีถอด Blank Gun โซลิกิ เก้าหนึ่งสี่ ก็ไม่ยากครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ร่องตรงนี้นะครับ ขยับมานิดนึงให้มันตรง ตรงกับตัวนี้แล้วเราก็ดึงออก ดึงคันค้างสไลด์ออกนะครับ นี่ ดึงออกได้เลยนะครับขยับให้มันตรงร่องนิดนึงนะครับ นี่เนาะ เสร็จแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังให้สุดแล้วยกขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้า นี่นะครับ การถอดทำความสะอาดทั่วไปก็ประมาณนี้ ถอดเข็มนี่ เพื่อนๆในกรณีที่ซื้อมานานแล้วเล่นมานานแล้วนะครับบางทีมันสับไม่แตกเข็มแทงชนวนมันอาจจะสึกอย่างนี้ได้นะครับผมผมมองในมุมนี้เนาะ ก็ ถอดออกมาให้ลงกลึง <laughs> เพราะต้องบอกในตรงนี้ก่อนนะครับว่า blank gun ทุกรุ่นไม่มีอะไรนะครับคือทางมหาไทยอนุญาตให้นำ ตัวปืนเข้ามาขายได้นะครับ แต่ไม่ให้นำอะไรเข้ามานะครับ คือถ้ามันพังก็ทิ้งไปประมาณนี้เนาะ แต่ถ้ามันพังเล็กๆน้อยๆเราพอจะทำเองได้ซ่อมเองได้เราก็แก้ไข เอานะครับอย่างเช่นเข็มแทงชนวนนี้ถ้ามันสึก เราก็อาจจะถอดออกมาให้ ลงกลึงหรือ modify เอานั่นแหละนะครับ ทำแก้ไขให้มันเล่นต่อได้นะครับ ในกรณีที่เป็น blank gun นะครับอย่าไปดัดแปลงเนาะ ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะ ในการขายสิ่งเทียมอาวุธก็มีข้อกำหนด ยี่สิบ ปีขึ้นไปพูดง่ายๆคือโตแล้วนะครับ พูดรู้เรื่องนะครับ ว่าตรงไหนผิดอันไหนผิดอันไหนไม่ผิดอย่างนี้นะครับ อันไหนเล่นได้อันไหนเล่นไม่ได้อย่างนี้นะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับ สิ่งที่ผิดกฎหมายก็อย่าไปทำเลยนะครับมันไม่คุ้มหรอกนะครับ เผื่อบางทีเราโตขึ้นโตกว่าเดิมอย่างนี้เนาะ มีหน้าที่การงานมีเงินพูดง่ายๆ อยากจะซื้อปืนจริง อยากจะซื้อปืนจริงให้มันถูกกฎหมาย สักครั้งหนึ่งอย่างนี้แต่เราไม่ทำผิดในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ย ทำผิดกฎหมายถูกจับพูดง่ายๆมีประวัติ ก็จบเลยนะครับชีวิตคุณทั้งชีวิตขอ ถ้าคุณมีประวัติเนาะ ขออนุญาตซื้อปืนจะทำให้มันถูกต้องเหมือนชาวบ้านเขาก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาให้เล่นได้ก็เล่นเถอะนะครับแต่อย่าไปดัดแปลงอย่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ blank gun ก็เช่นกันนะครับ ผมดูแล้วมัน ถอดไม่น่ายากนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหาเหล็กอะไรก็ได้นะครับ เป็นอาจจะเป็นแท่งแบบนี้หรือเหล็กส่งเหล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มัน เข้ากับรูนี้ได้นะครับนี่กดลงไปได้ นี่นะครับไม่ยากนะครับ ก็กดลงไปเลยนะครับกดแล้วก็ขยับ นี่เพื่อนๆได้ยินไหมครับ อ่าผมทำให้ดูใหม่ กดให้มันพ้น ลึกที่สุดอ่ะแล้วก็ขยับ ขยับค่อยๆขยับแท่งเหล็กขึ้นมานะครับ นี่ในจังหวะหนึ่งมันจะคลิกเลื่อนออกมาได้นะครับเลื่อนแผ่นปิดออกมาได้ เอานิ้วนี่บังเหมือนผมด้วยนะครับถ้าไม่บังมันพุ่งปูดเข้าไปหายนะครับ ในการถอดเข็มตอนเด็กๆวัยรุ่นผมถอดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งปืนจริงเนาะ ถอดหลายๆรุ่นนั่นแหละ คือไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ก็เข็มก็พุ่งบางทีก็หาทั้งวันนะครับเข็ม เข็มกับสปริงอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแผ่นปิดนี่นะครับแผ่นปิดท้ายเข็ม อันนี้คือเข็มแทงชนวนนี่นะครับ แล้วก็สปริงดันชิ้นส่วนก็มีแค่นี้แหละครับ บางทีเข็มสึกเข็มอะไรแล้วก็ อาจจะต้องจ้างโรงกลึงหรือ modify เอานะครับในส่วน blank gun ผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วล่ะ มันไม่มีอะไรแล้วก็ ถ้ามันเสียเล็กๆน้อยๆเราก็แก้ไขเบื้องต้น เอานะครับพอให้ได้เล่นได้ อย่างเช่นถ้ามันพัง มากๆอย่างสไลด์แตกหรืออะไรก็อาจจะต้องทิ้งไปนะครับ หรือไม่ก็หา ซื้อพวก มือสอง หรือพวกซื้อซากในส่วนที่ ชิ้นส่วนที่เราต้องการที่มันยังดีอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ซื้อในกลุ่มในอะไรก็ระมัดระวังด้วยนะครับทุกวันนี้ไม่ใช่ทุกวันนี้มันมิจฉาชีพมันมีอยู่ทุกที่นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังเอานะฮะ ดูดีๆนะครับ บางทีเห็นของถูก พุ่งใส่เลยเหมือนผมเมื่อก่อนเนาะ ทุกวงการแหละ มีช่วงหนึ่งผมเล่น ชอบเสื้อแจ็คเก็ตไฟนะครับ ตัวไหนมันถูกผมก็พุ่ง <laughs> โดนไปหลายหมื่นนะ <laughs> ก็จะ ก็จะได้รู้ซึ้งถึงสัจธรรมนะครับ ของถูกและดีมีมีไหมมีแต่น้อยมากนะ ก็ต้องดูในราคาที่เหมาะสมเปรียบเทียบราคานะครับ Blank Gun เช่นกันนะครับเปรียบเทียบราคาที่เขาขายกันเท่าไหร่ราคากลางอย่างนี้ ถ้ามันถูกมากๆก็เอ๊ะเอ๊ะไว้ก่อนอย่างนี้ดีกว่านะครับ วิธีประกอบก็ทวนวิธีเดิมครับเอาเข็ม เอาสปริงเขาใส่เข้าไปก่อนแล้วก็เข็มตามอย่างนี้นะครับ ตอนประกอบก็ระวังหน่อยนะครับ นี่มันอาจจะดีดตึ้งไป ให้เราเอาแผ่นปิดมาลองไว้รอเลยนะครับ มาลองไว้รอเวลากดลงไปแล้วก็เลื่อนเข้าไปนะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่า ดันเข้าไปนี่มันจะอยู่ในลักษณะนี้ ให้เราดีแผ่นปิดเพื่อล็อกกันไว้ไม่งั้นจะดีดนะครับก็เอาเหล็กส่งกด แล้วก็เลื่อน เลื่อนขยับนิดนึงเนี่ยมันก็จะโผล่แบบนี้นะครับ ถอดเข็มถอดไม่ยากครับ นี่นะฮะ โซโลกิเก้าหนึ่งสี่ ก็ วิธีประกอบ ปืนผมก็ ทวน <laughs> ถอดประกอบนี่ก็ประมาณทำในคลิปเลยนะครับผมก็ทำคลิปลงไว้ น่าจะรอบสองรอบนะครับ นี่นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งครับ เพราะอะไรผมว่าไกเขาดีนะโซโลกิ ไม่ว่าจะเป็นลูกโม่ ลูกโม่ไกก็นิ่ม smooth นะครับตัวนี้ก็ไกดีนะครับนี่ ระบบไกเขาดีผมส่วนตัวผมชอบระบบไกของโซโลกินะครับ โซโลกิเก้าหนึ่งสี่ ที่ร้านก็มีแม็กสำรองจำหน่ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแม็กสั้น เดี๋ยวดูราคาแป๊บ ครับผมแม็กสำรองตัวสั้นก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนแม็กยาวก็มีนะ นี่แม็กของโซโลกิเก้าสองห้าใส่กับเก้าหนึ่งสี่ได้ไหมได้ครับ นี่ เวลายิงในระบบ full auto ก็โอ้โห ยิงมันครับ นี่นะฮะ ใส่แม็กยาวก็เท่ไปอีกแบบนะครับนี่เนาะ ประมาณนี้เลย แม็กยาวก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับใส่กันได้นะครับ โซโลกิเก้าหนึ่งสี่ สองเก้าหนึ่งสี่ นี่ใส่ใส่กันได้ใส่แม็กร่วมกันได้นะครับ ใส่แม็กยาวก็เท่ไปอีกแบบนะครับ หรือเพื่อนๆอยากซื้อแม็กสั้นสำรองไว้สักสองสามอันก็จัดไปครับ ราคานี้ผมมองว่า ไม่แพงนะแม็กสำรองเนาะ blank gun พันสี่กับพันแปดอย่างนี้ ถ้าเป็นปืนจริงก็โอ้โห มันก็จะแพงเวอร์วังไปนะครับ อย่างผมหาซื้อแม็กสำรอง อ่าซิกสามหกห้าปืนจริงเนาะ ห้าพันฝ่า <laughs> แม็กสิบสองนัด โอ้แพง อาจจะสักพันกว่าบาทนี้เนาะ <laughs> แต่ดูแล้วมันห้าพันสี่ห้าพันยังไงอ่ะโอ้แพงเกินไปเนาะก็เลย ยังไม่เอา <laughs> โซลกีโซลกีเก้าหนึ่งสี่ที่ร้านจำหน่ายที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับแถมกระสุนสิบนัดนะครับช่วงนี้กระสุนค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับแต่ก็เข้ามาแล้วล่ะ เดี๋ยวให้ผ่านศุลกากรเสร็จแล้วราคาก็จะ drop ลงนะครับในเรื่องของกระสุนเนาะที่ร้านมีเก้าหนึ่งสี่อยู่ ห้าสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ นี่นะครับ แล้วก็ สีเงินเงา Blank gun ก็เหมือนกับปืนจริงแหละครับถูกระงับพร้อมๆกันเลยนะ <laughs> น่าจะเป็น blank gun น่าจะเป็นปฐมเหตุนะครับ ไอเด็กสิบสี่นั่นแหละเอาไปกราดยิงที่สยามพารากอนนะครับตั้งแต่นั้นก็ระงับทั้งหมดเลย ปืนจริงนี่ราคาโดด โดดมากๆเลยครับกล็อกนี่ อืมไปที่ แสนกลางแสนปลายแล้วนะครับ มันอุปสงค์อุปทานนั่นแหละนะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำแกะลายนี่นะ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ คือมันก็จะทยอยหมดไปเรื่อยๆนะครับราคาก็จะโดดทีนี้ก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับแพงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ของผมก็ยังขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้เป็นสีเงินด้าน นี่นะครับ สีเงินด้านแล้วก็สีที่ห้าก็เป็น สีไททันนี่นะฮะ ไททันก็สีออกเทาๆนะครับสำหรับคนเทาๆ <laughs> ในคลิปที่ผมทำ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางบางครั้งเวลาพูดไปผม อาจจะมีการไอการ ไอเหมือนเสลดติดคออยู่บ้างนะครับ มันก็เป็นผลพวงมาจากโควิดนะครับ ช่วง โควิดฮิตๆเมื่อกี้เนาะเพื่อนๆ ผมบอกตรงๆผมเป็นสามรอบนะโควิดนะครับ ก็เป็นสามรอบอ่ะ แต่ก็รอดมาได้นะครับเพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่ๆบางคนก็ของผมเนาะ ก็ไม่รอดก็แสดงความเสียใจมาในในโอกาสนี้ด้วยนะครับ แต่ผมเป็นสามรอบรอดเสย <laughs> นะฮะมันก็ผลพวงมีบางทีพูดพูดกันอยู่นี่มันเหมือนมีเสลดติดคอนะครับก็ อาจจะดูเหมือนเสียมารยาทไปบ้างนะครับแต่มันเป็นจริงๆนะครับ เป็นผลพวงมาจากโควิดก็พยายาม พยายามอยู่นะครับ แต่ก็สุขภาพก็ดีขึ้นครับเมื่อก่อนนี้ หายใจไม่เต็มปอดพูดง่ายๆนะครับช่วงเป็นอาการหนักๆนะฮะ ผมก็ไปวิ่งไปอะไรให้มันเลือดมันสูบฉีดให้ปอดมันได้ขยายอย่างนี้ครับ ก็ถือว่าดีขึ้นมากนะครับก็ยังมี หลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับในเรื่องการ ไอกันอันนี้นะฮะถ้าเจออากาศเย็นก็ตามนั้นเลยนะครับ วันนี้ก็มีคลิปมาแนะนำ ตอบคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจนะครับกดอะไรก็กดแต่อย่ากดสองครั้งนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับผม